Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สัพเพพร้อมกัน
Sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้อย่าได้มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ Nāvasesā hāraṃ etha me bhante. Sādhu bhante. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
พากันยกไปรับประทานอาหารกันไป คนละนิดละหน่อยเด้อ ทานทานไป แต่วันกฐินก็ใครมีความประสงค์จะแจ้ง จะแจ้งเอาโรงทานอะไรก็บอกนะ ใครจะเป็นเจ้าภาพผัดซีอิ๊ว ราดหน้า ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ส้มตำ ไอศกรีม แล้วก็มาแจ้งเลย แจ้งไว้ ลูกหลานมากินด้วยกัน ไปกับเบลเลย ช่วยกันยกไป จะดัง จะยกเลย จะรถไป